พาไปดูกิจกรรมที่มีที่เดียวในโลกนะคะ ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ โดยชาวลพบุรีเขารวมพลคนนุ่งโจงนะคะ แต่งไทยสายย่อเต้นแอโรบิก เปิดตัวเชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะ ร่วมแต่งไทยเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38 ประจำปี 2569 ที่เดียวในโลกนะคะ โจงไม่หลุดไม่หยุดเต้นค่ะ ที่บริเวณสนามหญ้าเขตพระราชฐานชั้นนอก พระนารายณ์ราชนิเวศ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม รวมพลคนนุ่งโจง แต่งไทยสายย่อ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 38 โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนายมหิธรสุระบุญจรัสท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งนักเรียนนักศึกษา พ่อค้าประชาชน ชาวจังหวัดลพบุรีกว่า 1,000 คนนะคะ มาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งทุกคนก็แต่งกายด้วยชุดไทย นุ่งโจงกระเบนหลากหลายสไตล์มาเข้าร่วมนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ และโชว์เอกลักษณ์ของชาวลพบุรี ที่ร่วมกันแต่งไทยจนเป็นวิถีชีวิตตลอดระยะเวลา 1 เดือน โดยไฮไลท์นะคะอยู่ที่การผสมผสานวัฒนธรรมไทย เข้ากับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ ที่พี่น้องประชาชนต่างงัดท่าเต้นสุดล้ำค่ะ มาประกอบเพลงจังหวะสนุกสนุกชนิดที่ว่าโจงไม่หลุดเนี่ยไม่หยุดเต้นนะคะ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าผ้าไทยนั้นสามารถสวมใส่ได้ในทุกโอกาสค่ะ แม้กระทั่งการออกกำลังกายที่ใช้ความคล่องตัวสูง รวมถึงยังเป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนั้น ได้แต่งไทยมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38 ที่พระนารายณ์ราชนิเวศนะคะ และโบราณสถานใกล้เคียง ซึ่งงานดังกล่าวนั้นจะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ทั้งการแสดงแสงสีเสียงประวัติศาสตร์จินตนาการ ลานวัฒนธรรม ตลาดย้อนยุค รวมทั้งการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และดวงไฟที่สวยงาม ทั่วโบราณสถานตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นได้แต่งชุดไทยมาร่วมกันถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ